ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิวิท ในช่อง Vind to Go นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำ การ์ตูนอีกหนึ่งเรื่อง ต้องเรียกว่าการ์ตูนที่ผมชอบมากที่สุดละกันเนาะจะบอกอีกตัวหนึ่งเรื่องก็ไม่ถูกก็คือ สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมในเมื่อก่อนนะผมพูดตรงๆว่าผมไม่ใช่แฟนการ์ตูนเรื่องไหนเลยมาก่อนไม่เคยจริงๆณปัจจุบันนี้ในยุคสมัยที่แบบโอ้โห ผมผมเกิดมายุคสมัยที่มันมีราชาทั้งสององค์ทั้งเอ่อนารูโตะที่ตอนนี้เขาก็ <laughs> มีรุ่นลูกแล้วเห็นได้ยินข่าวว่าอาจารย์ที่แต่งนารูโตะ ตอนนี้เขามาเอ่อเขียนบทให้กับบูรุโตะอีกครั้งก็จะไปรอดไหมก็ก็เรื่องเขากัน <laughs> นะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เป็นราชามาตลอดหลายสิบปีนะโห มากแทบจะเป็นเสาหลักให้กับโชเนนจัมเลยนะคือเรื่องวันพีซอะไรพวกเนี้ย ในช่วงนั้นผมก็รู้สึกเออการ์ตูนพวกนี้มันก็เป็นการ์ตูนที่ดีแหละแต่ว่าผมก็พูดแบบตรงๆว่าผมไม่ใช่แฟนการ์ตูนพวกนี้เลยแค่อาจจะแบบ ดูเพราะว่าเออเพื่อนๆแนะนำเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้สนุกนะลองดูสิแล้วก็เพื่อนๆในห้องผมแล้วก็ในตอนยุคนั้นก็แบบโอ้เป็นเป็นแฟนคลับเยอะมากอ่าเลยอ่ะไปลองดูสักหน่อยสิ เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงก็สุดท้ายคือสนุกดีแต่ว่าถามว่าเป็นแฟนไหมก็ไม่ได้เป็นแฟน แต่ว่ามีเรื่องนี้แหละที่ ผม กล้าพูดเลยว่าผมเป็นแฟนคลับเรื่องนี้มากๆแทบจะเป็นการ์ตูนที่ผมรักมากที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตผมเลยแล้วผมกล้าพูดเลยว่าเรื่องนี้ผมผมเป็นแฟนคลับเรื่องนี้อย่างมากๆข้อมูลโดยละเอียด เขาพูดไว้ก่อนเลยว่าแบบแบบพูดเป็นแบบไหนๆเลยว่าในอนาคตผม ผมจะทำเอ่อเรียกว่าสรุป เกี่ยวกับ My Hero ทั้งซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสี่แล้วก็ ประวัติตัวละครเพราะว่าผมมี Data Book Data Book <laughs> ครบทุกอย่างแล้วเออถ้ามันไม่ได้ออกอะไรของใหม่ในช่วงเวลานี้ <laughs> ถ้ามีออกในช่วงเวลาใหม่อีกก็ในอนาคตผมจะซื้อมาแล้วก็อาจจะมาแปลแล้วก็ทำข้อมูลประวัติตัวละครแล้วก็เกร็ดน่ารู้ที่ผมหาได้เกี่ยวกับตัวละครนะครับก็กับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็มาแนะนำเรื่องนี้เลยกับเรื่อง My Hero Academy หรือ Boku no Hero Academy ก็ My Hero Academy ต้องบอกเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเมื่อก่อนนั้นก่อนที่ผมจะมาเป็นแฟนคลับปัจจุบันเนี่ยผมพูดเลยว่า อ่าผมเป็นคนที่ ดูถูกกันเรียกว่าดูถูกการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนการ์ตูนเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่า ทำไมผมถึงดูถูกเฮ้ยพี่เห็นพี่บอกต้นๆคลิปไม่ใช่เหรอว่าเอ้ยพี่เป็นคนชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากอ้าวทำไมไหนๆสมัยก่อนพี่ถึงดูถูกการ์ตูนเรื่องนี้ล่ะ เออที่ผมดูถูกในตอนนั้นก็ด้วยความที่ผมเป็นวัยรุ่นแล้วก็อีกอันนึงคือในยุคสมัยนั้นที่ผมรู้สึกว่าการ์ตูนหลายๆเรื่องมันทำออกมามันไม่ดีอ่ะเออพูดแบบตรงๆนะแล้วแบบมันถูกตัดจบหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันจั่วหัวโดยแบบจั่วแรงมากนะจริงๆมันจั่วแรงจนผมน่าสงสัยว่าเฮ้ยอะไรวะมันทำไมมันถึงแบบมั่นใจอะไรขนาดนี้มันจั่วแบบในตอนนั้นในในนิตยสารโชเนนจัมผมไม่รู้จำไม่ได้ว่านิตยสารเล่มไหนนะโอ้ผมก็นานแล้วล่ะเออแล้วก็ผมซื้อในซีคิดเพื่อมาเอาแน่ใจด้วย <laughs> ทุกคนพูดอ๋อซีคิดคืออะไรพี่เออมันคือนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์สมัยก่อนครับลูก <laughs> คือนั่นแหละมันจั่วหัวไว้ว่า ถ้าจำไม่ผิดถ้าผมพูดผิดพลาดอะไรก็มาก็ขอโทษด้วยค่ะแต่ผมจำได้แม่นมากเลยมันพูดว่าเออพบกับการ์ตูนเรื่องราวเรื่องใหม่ของโชเนนจัม อืม อืม ตอนนั้นจั่วตอนนั้นผมจำได้เลยตอนนั้นผมที่เห็นคำพูดนี้แต่แรกอืมมึงเอาความมั่นใจมาจากไหนวะ เพราะตอนนั้นผมก็ค่อนข้างรู้กระบวนการของของการ์ตูนในระดับหนึ่งแล้วไงคือการ์ตูนโชเนน ในนิตยสารโชเนนจัมหรือโชเนชะเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนที่ว่าเออการ์ตูนทุกเรื่องต้องผ่านขั้นตอนแบบอ่าขั้นตอนแรกคือเป็น one shot มาก่อนถ้า one shot ผ่านก็จะเป็นการ์ตูนเรื่องอ่าเป็นการ์ตูนที่ลงในนิตยสารโชเนนจัมอ่าแล้วก็ถ้าจะเป็นการ์ตูนเรื่องยาวก็ต้องผ่านมันเอ่อประมาณสิบสี่ตอนอ่าถ้าผ่านสิบสี่ตอนไม่ได้แปลว่าการ์ตูนเรื่องนั้นเทพจริงอ่าเราต้องให้การ์ตูนเรื่องนั้นไปยาวๆเรื่อยๆอ่านี่คือหลักการของของการ์ตูนยาวของ โชเนนจัมที่เราจะเห็นได้แบบทั่วไปเลยแบบเห็นได้แบบตลอดเลยแต่เรื่องเนี้ยเปิดหัวมาด้วยการที่บอกว่าเป็นการ์ตูนเรื่องยาวเลย ซึ่งตอนนั้นผมก็ดูถูกว่าเฮ้ยบ้าบอการ์ตูนอะไรวะอยู่มึงมาเรื่องยาวเลยแบบนี้มึงถูกตัดจบแน่นอนในความคิดหัวตอนนั้นผมเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ซึ่งผมก็แบบยังไม่ได้อ่านเลยนะ <laughs> คือลองคิดสภาพคือคนยังไม่ได้อ่านเลยมันหนักกว่าคือคือแบบเฮ้ย คือถ้ามึงอ่านแล้วดูถูกเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไอเนี่ยยังไม่อ่านแต่ดูถูกไปแล้วนั่นแหละคือผมก็ไปคิดถึงปัจจุบันผมรู้สึกว่าเอออย่าไปตบหัวตัวเอง <laughs> อย่าตบหัวเพจตัวเองสมัยก่อนเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็แบบเออเฮ้ยการ์ตูนมันดีเออพอพออ่านจริงๆเฮ้ยมันก็เป็นการ์ตูนที่น่าสนใจดีเพราะแต่ว่ายังแบบอืมจะอยู่ได้นานเท่าไหร่วะเพราะจริงๆไอ้ผมลืมยังเล่าไม่ครบในองค์ประกอบที่ว่าไอ้ที่ผมดูถูกผมดูถูกว่าไงรู้ไหมผู้ชมผมบอกว่ามึงโชเนนจัมป์มึงเอาความมั่นใจมาจากไหนนะเดี๋ยวมึงอ่ะผ่านไปไม่กี่ตอนเนี่ยมันก็ถูกตัดจบเองแหละ น่าตบตัวเองน่าตบตัวเองเนาะ <laughs> <laughs> แหม แบบขี้ตัวเองดีจัง <laughs> ก็นั่นแหละครับมันผมผมรู้สึกว่าอืมตัวเองน่าตบดีเหมือนกันนะสมัยก่อนแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกของวัยรุ่นนั่นแหละผมเข้าใจเพราะว่าผมก็เห็นแบบเหมือนคนที่เขาดูถูกดาบพิฆาตอสูร อะไรพวกนี้ที่แบบหรือหลายหลายช่องที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยไปหาข้อมูลก่อนสิก่อนที่อะไรพวกเนี้ยเขาเป็นการ์ตูนที่ดีนะเขาไม่ใช่การ์ตูนที่แย่แล้วนะผมก็ค่อนข้างให้กำลังใจการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรนะถึงแบบผมก็รู้สึกนิดๆนึงก็คือแบบเออแม่มาโดดเด่นอะไรวะ <laughs> ว่าแต่ว่าองค์ประกอบอะไรเงี้ยผมก็ยอมรับว่าเออการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรการ์ตูนที่ดีนะเออคนเนี้ยอามาต่อมาฮีโร่ต่อ คือหลังจากนั้นที่ผมดูถูกปุ๊บผมอ่านไปมาก็ มารู้ตัวอีกทีก็มาเริ่มชอบแล้วก็กล้าเริ่มมากล้าพูดว่าตัวเองเป็นแฟนคลับ My Hero จริงๆก็ตอนช่วง งานกีฬาก็คือใน My Hero จะแบ่งเป็นแบบเป็นภาคๆไปนะครับแต่ว่าอันนี้คืออยู่ในภาคของช่วงแรกๆก็คือ อะไรหลังจาก ในภาคซีซั่นหนึ่งก็เอาเป็นแบบซีซั่นละกันทุกคนได้เห็นภาคถ้าในซีซั่นหนึ่งทุกคนก็จะเห็นในแบบ ช่วงช่วงสมัครเรียนอ่าแล้วก็มาช่วงที่เรียนใน ยู เอ อันนี้ก็จะเป็นนับเป็นสองอีเวนต์ในช่วงแรกๆแล้วก็ช่วงในซีซั่นสองก็จะมีอีเวนต์แรกก็คืออีเวนต์งานกีฬาที่โอ้โหสนุกมากและเป็นตัว starter ที่ดีก็คือแบบมันเป็นองค์ประกอบของโชเนนโชเนนแต่ว่ามันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เรารู้สึกว่ารักตัวละครหนึ่งมากสิ่งหนึ่งที่ My Hero ทำได้ดีมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ มันกลายเป็นจุดเด่นเลยคือ My Hero จะทำให้โชว์ตัวละครหนึ่งที่แบบโหเห็นแล้วกูเกลียดขี้หน้ามึงว่ะแต่ เขาทำให้เกลียดแล้วแต่เราแต่ว่าทุกครั้งเขาจะทำให้เรารักตัวละครนี้ให้ได้ โดยที่ไม่ฝืนเขาใช้เวลา แบบบ่องบ่องแบบไปเรื่อยๆแบบจนแบบมันถึงจุดที่มันดีพอมันอยู่จุดที่ดีปุ๊บโห ตัวละครตัวนี้เรารักเฉยแล้วอะนะครับมันก็เหมือนกับอ่าอย่างอย่างช่วงงานกีฬาทุกคนก็รู้จักกับตัวละครผมสองสีครึ่งร้อนครึ่งเย็นของเราโทโดโรกิโชโตะนะครับก็เป็นตัวละครที่ขวัญใจสาวๆแม่ยก <laughs> ต่างๆเพราะทุกคนจะชอบโชโตะมากแต่ก็ไม่แปลกครับเพราะว่าทุกคนก็โอ้โหทุกคนถ้ารู้จัก backstory ของโชโตะทุกคนแบบชอบอะเออ แล้วแล้วตอนนั้นทุกคนก็จะมาเกลียดอีกตัวละครนึงคือเอนเดเวอร์พ่อเขาเอง <laughs> ซึ่ง ไม่ผิดนะครับผมพูดไว้ก็มันไม่ผิดที่คุณจะเกลียดเพราะว่ามันทำให้ตัวละครเนี่ยมันมันดูโห ผมตอนนั้นผมเกลียดเลยเอาจริงๆใน My Hero เนี่ยก่อนที่จะมาถึงในตอนปัจจุบันในในตอนที่ในตอนปัจจุบันเนี่ย ที่ผมมารัก Endeavor เนี่ยโหพูดตรงๆว่ามันใช้เวลานานมากๆนะครับแล้วมันไม่ฝืนด้วยสิ่งหนึ่งที่ My Hero ผมผมชอบมันคือมันการเดินเรื่องหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูเป็นสิ่งที่แบบโหมันคือตัวโชเนนทั่วไปแหละที่เป็นธีมฮีโร่อะไรพวกเนี้ยอ่าหลายคนชอบดูถูก My Hero แบบนั้นแต่ว่า เฮ้ยไอ คุณอาจจะมันอาจจะถูกก็จริงแต่มันทำให้ความธรรมดาตรงนั้นนะให้มันมีเสน่ห์ได้ยังไงล่ะ นี่แหละคือจุดเด่นของ My Hero ค่ะในที่ผมพูดตรงหลายคนก็ทำไม่ได้ ถ้าไม่งั้นการ์ตูนหลายเรื่องแม่งมันไม่ถูกตัดจบหรอก <laughs> จริงผมพูดตรง ไอ้พล็อตเรื่องที่แบบเนี้ยมันถูกมันเป็น element ที่ถูกตัดจบง่ายมากง่ายแบบ โอ้โหง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วอะคือ คือเป็น element ที่แบบเพราะว่าอะไรต้องต้องบอกไว้ก่อนนะผู้ชม อ่าพวกการ์ตูนโชเนนเนี่ยมันพล็อตการพัฒนาตัวละครหรืออะไรพวกนี้ที่เป็น classic style ของโชเนนเลยเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่ทุกคนอยากจะทำโอ้โหตรงอาจารย์ทุกคนในญี่ปุ่นเนี่ยแทบจะโอ้โหอยากจะทำแล้วแล้วทุกคนคิดแบบนี้เหมือนกันเป็นเป็นหมื่นเป็นร้อยอ่ะเพราะการแข่งขันในโชเนนจัมป์นี่โอ้โหบางคนคิดว่าเฮ้ยติด top สิบโชเนนจัมป์อะแบบอ่ะผมชอบไปดับขาส่วนต่อก็คือทุกคนบอกว่าเฮ้ยไอ้ดาบพิฆาตอสูรนะติดแค่ top สิบเองของโชเนนจัมป์คุณอ่ะไม่รู้อะไรในไอ ในโชเนนจัมป์อ่ะมันแข่งกันเป็นหลายร้อยเรื่องหลายพันเรื่อง เนี่ยนี่คือบนยอดนะ เฮ้ย ถ้ามัน top สามสิบเนี่ยค่อยว่าไปอย่างเออผมพูดไปก่อนคือการ์ตูนถ้าแบบในในโชเนนจัมป์อ่ะถ้าถ้าแบบคุณอยู่แต่ top สิบอ่ะไม่มีวันจะจบอ่ะเออผมพูดตรง คือแปลว่าคุณการ์ตูนดีเพราะว่าโหมันแข่งเป็นหลักร้อยเป็นหลักพัน มันมันมีการ์ตูนเยอะแยะมากมายที่แบบมันถูกแข่งขันในในนิตยสารเนี้ยนั่นแหละครับซึ่ง My Hero ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันซึ่งในแรกๆแล้วก็ผมชอบที่ว่า My Hero อ่ะ ผมชอบเป็นแฟนทุกคนนะผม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 ดีใจมากที่ผมมา My Hero แล้วก็แฟนๆ My Hero ค่อนข้างสนับสนุนดีมากผมขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมไหว้เลยว่ามันเป็นแฟนที่ดีมากๆในการที่หนึ่งก็คือหลายๆคนไม่ได้ดูถูกการ์ตูนเรื่องอื่นเลยหลายๆคนก็แบบชื่นชอบ My Hero ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็เอ่อ My Hero มันผมรู้สึกดีใจที่ว่าเออ ผมเป็นแฟนเรื่องนี้แล้วก็เอ่อแฟนๆทุกคนที่แบบผมอาจจะเห็นในแบบโลกโซเชียลอ่าทุกคนโอเคแล้วคนเนี่ยให้กำลังใจซึ่งกันและกันหลายคนเนี่ยผมรู้สึกดีใจ อย่างตอนช่วงที่ My Hero เนี่ยจริงๆ My Hero เขาเป็นการ์ตูนที่โดนดราม่าบ่อยมากจริงๆดาบพิฆาตอสูรใครบอกโหเป็นดราม่านะไม่อะจริงๆแล้วอ่ะไอ้ดาบพิฆาตอสูรคนแค่หมั่นไส้ <laughs> แต่ว่า My Hero โดนดราม่าบ่อยบ่อยมากในหลายๆด้านทั้ง แบบไอ้ตอนโน้นที่อยู่ๆพวกจีนกับเกา กับเกาหลีก็มาโยงกับสงครามเฉยเลยซึ่ง เขา เออ <laughs> ชื่อมันแค่ไปคายเฉยกูไม่ได้แต่คือถ้าผมแบบผู้ผู้แทนอาจารย์ได้คือเอออาจารย์บอกว่าเฮ้ย ชื่อมันแค่คล้ายไม่ได้เอาต้นแบบมาจริงซะหน่อยอะไรพวกนั้นแล้วก็ แกขอโทษแล้วขอโทษอีกจนแบบโอ้โหจนทีแรกๆเนี่ยพวกแอนตี้จากพวกเกาหลีกับจีนนี่อะไรนะ เออแบบอะไรนะแอนตี้หนักมากแต่ว่าพอเห็นอาจารย์แล้วความจริงใจอาจารย์ทุกคนแบบ หันเหเลยว่าเฮ้ยมึงก็เกินไปแล้วในการที่จะมึงมึงดูถูกอาจารย์เกินเกินเหตุแล้วนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกดีใจแล้วก็ทุกคนให้กำลังใจโกเฮโรชิมานั้นเป็นอะไรที่ผมดีมากๆในในช่วงนั้นถ้าใครตาม My Hero อะไรพวกเนี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่า My Hero มันเป็นคำสอนที่ดีมากคือเรา ถึงเราจะไม่มีอัตลักษณ์อะไรแต่เราอย่าแพ้อย่ายอมแพ้แล้วอย่าทิ้งความพยายามเราพยายามต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับคำพูดที่ติดปากของโรงเรียน ยู เอ คือ plus ultra อ่านั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกเออ เราเราชื่นชอบอะแต่ละอาร์ของมันแต่ละภาคเนี่ยเราจะชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ผมพูดตรงผมรักการ์ตูนเรื่องนี้มากๆแล้วก็บางคนแบบผมพูดตรงแฟนบางคนผมไม่ได้อยากได้เป็นแฟนโอ้แล้วคนที่อ่านอ่านแบบผ่านทางมาจะชอบถูๆว่าการ์ตูน อ่าการ์ตูนเรื่องเนี้ยมันมันผ่อนแล้วเนื้อเรื่องไม่พีคแล้วอะไรแบบนี้จริงๆแล้วถ้าใครอ่าน My Hero มาตลอดเนื้อเรื่องมันไม่ได้พีคเลยเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องไม่ได้ลดความพีคเลยมันพีคขึ้นพีคขึ้นแล้วก็มันก็คงระดับไอ้ไอ้ช่วงที่คนบอกว่าโหมันพีคน้อยลง เอ่อการ์ตูนครับพี่ครับพี่จะให้พีคไปถึงไหนพี่มันต้องเป็นคือกราฟผมพูดกับมันก็เหมือนกราฟหนังกราฟหนังที่ดีควรเป็นยังไงคือต้องเป็นคลื่นที่ smooth ต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่คือกราฟหนังที่ดีนะครับกราฟหนังที่ดีคือการที่เออเราต้องมีจุดจุดขึ้นแล้วก็จุดลงซึ่ง My Hero เป็นอย่างนั้นเสมอซึ่งพอมันขึ้นแล้วมันก็จะลงแบบ smooth ขึ้นแล้วก็ลงแบบ smooth อะไรพวกเนี้ย ซึ่งขึ้นแล้วลงแบบ smooth คือมันคือช่วงผ่อนที่เรารู้สึกว่าโอ้โอเคเราเตรียมพร้อมกับสิ่งต่อไปแล้วล่ะอ่ามาแล้วเราก็จะแบบ พอมาถึงในช่วงที่เราโอเคแล้วก็เราจะพูดว่ามามาพร้อมกับ มาอาจารย์เอามาอะไรมาเลย <laughs> ชมผมพร้อมแล้วอะไรพวกเนี้ยนั่นคือสิ่งที่ My Hero เป็น นี่คือกราฟแบบก็เหมือนกับการ์ตูน comic อะครับการ์ตูน comic ต่างประเทศเป็นอย่างนี้ซึ่งพอผมพูดตรงก็ต้องย้อนกลับไปในสิ่งที่ผมพูดครั้งแรกที่ผมรู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยทำไมการ์ตูนเรื่องนี้ถึงได้อภิสิทธิ์เป็นการ์ตูนยาวเลยนั่นแหละคือสิ่งที่มันเป็นคำตอบเหมือนกันพอการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนยาวปุ๊บมันจะสามารถเขียนไปได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอีกแบบยาวๆเลยแล้วมันเขียนได้ครบองค์ประกอบมันสามารถเขียนได้แบบ เต็มที่อะว่าจะเขียนอะไรอะแล้วแบบมันจะทำให้แบบเรื่องมันจะสู่ต่อเนื่องแล้วมันดูแบบไม่ไม่ขาดตอนผมพูดตรงๆก็เหมือนเนี่ยมันนี่แหละคือจุดหนึ่งที่โชเนนทำทำได้ดีมากคือถ้าให้อยากให้การ์ตูนเรื่องไหนมันการ์ตูนยาวคุณคุณควรเป็นการ์ตูนยาวแต่แรกเลยไม่งั้นพอมันไม่ใช่การ์ตูนยาวแต่แรกมันจะถูกตัดจบได้ง่ายมากการ์ตูนหลายเรื่องที่มันตกมาตายตรงนี้ก็เยอะเพราะว่าการที่มันไม่ใช่การ์ตูนยาวแต่แรกแต่ว่ามันดันด้นแล้วอาจารย์แต่ละคนพยายามจนจะเป็นการ์ตูนยาวให้ได้จนมันในเรื่องมันเละเทะเนี่ยตอนเนี้ยคือการ์ตูนที่สามารถเป็นการ์ตูนยาวได้แบบมั่นคงแล้วต่อเนื่องก็จะมีการ์ตูนที่เนี่ยตอนนี้เหลือรอดณปัจจุบันนี้คือจะมี One Piece My Hero ของผมแล้วก็ Black Clover ที่ผมรู้สึกว่าเออ ทีแรกผมก็รู้สึกรำคาญกับตัวละครที่ชื่อแอสตาที่แบบแล้วพี่มันจะโวยวาย ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับอะไรพวกนี้เออ อะไรพวกนี้ผมก็รำคาญนิดนึงในตัวละครอันนี้แต่แต่ว่ามันก็มีเสน่ห์ของมันแล้วผมเข้าใจเออว่ามันมีความดีงามยังไงของตัวละครนี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าก็เออ การ์ตูนทุกเรื่องมันมีเสน่ห์ของมันอ่ะผมผมผมพูดตรงถึงผมจะไม่ได้เคร่งครัด Black Clover ไม่ได้ชอบ Black Clover แต่ยอมรับว่ามันเป็นการ์ตูนที่ดีเหมือนกันว่าเหมือน My Hero ของผมอะไรพวกนี้ผมก็ผมผมเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับเลยว่าผมเป็นแฟนที่ค่อนข้างเปิดรับมากเพราะจริงๆแล้วผมค่อนข้างโดนคำดูถูกจากคนรอบข้างบ่อยมากเพื่อนผมจริงๆอ่ะไปไปมานะไอ้ hater ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเพื่อนผมเนี่ย <laughs> แต่ว่าผมก็พยายามอธิบายว่าเออมันเป็นนู่นนี่นั่นนะซึ่งส่วนใหญ่ ด้วยความเป็นเพื่อนเขาก็จะเข้าใจกันดีว่าเออแล้วเขาผมก็ต้องแบบดีเบตกับเขาแล้วก็พูดคุยกับเขาแล้วเขาก็จะเข้าใจว่าเออทำไมการ์ตูนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรพวกเนี้ยเออเพราะว่าเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละแต่ว่าผมไม่ได้ว่าเพื่อนหรอกเพราะว่าผมเข้าใจว่าเออมันมีจุดนู้นจุดเสียนู้นอะไรพวกเนี้ยแต่ว่านั่นแหละผมพูดตรง My Hero อ่ะ มันผมรู้สึกชื่นชอบแล้วก็เป็นการ์ตูนที่ดูดูถูกจริงๆผมผมเน้นย้ำคำนี้มากเพราะว่า แม้แต่ต่างประเทศเนี่ยพล็อตฮีโร่ทุกคนต้องคิดเหมือนกันไอ้คำคำนึงที่ผมได้ยินบ่อยมากในวงการเออพวกเนี้ยแต่ว่าปัจจุบันมันมันเป็นคำครหาที่ใช้กับ My Hero ไม่ได้แล้วนั่นก็คือคำว่าเอ้ย My Hero มาคือ X-Men ในเวอร์ชั่นแบบเออโชเนนเท่านั้นแหละ คำพูดนี้พูดกับทุกคนที่เป็นนักวาด ฝั่ง ดี ซี และ Marvel ไม่ใช่พวกคุณผมพูดตรง คุณไม่ใช่แฟนกลุ่มแรกที่พูด แต่คุณลองคิดดูแฟนอ่าแบบต่างประเทศในอเมริกา ประเทศที่ผลิตโอ้โหเขามีซูเปอร์ฮีโร่แบบเป็นร้อยเป็นเป็นแสนเรื่องเรื่องอ่ะเออเป็นแสนเรื่องอ่ะ มาเจอ My Hero โอ้ทุกคนจะพูดว่าเฮ้ยมันแค่ข้ามการ์ตูนฝั่งเราแหละว่ามันจะสนุกยังไงวะ อะไรพวกเนี้ยอาจารย์ทุกคนเป็นอย่างนั้นหมด แต่แฟนๆทางต่างประเทศก็ขอบคุณมากที่ให้อาจารย์อ่านแล้วพอเขาอ่านแล้วดู My Hero แบบใน Netflix เนาะก็คือเขาดูปุ๊บเขารู้สึกโอ้โหเขาชอบมากแล้วแบบค่อนข้างดันดันแล้วก็แนะนำคนอื่นผมรู้สึกดีใจมากนี่แหละคือสิ่งที่ดีคือจาก hater ที่ตอนนั้นเขาว่า เออแบบพูดอะไรพวกเนี้ยแบบในทางไม่ดีแต่ว่าพอเขามาดูอ่านแล้วดูจริงๆเขาชอบอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเออเนี่ย My Hero มันจะอยู่ได้นานแน่นอนเพราะอะไรมันสามารถทำให้คำดูถูกที่ แบบพวกนั้นอ่ะแล้วกลายเป็นพลังแล้วกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่แล้วทำให้ เดินหน้าต่อไปนี่แหละคือเสน่ห์ My Hero เลย ทั้งนอกในทั้งนอกการ์ตูน และในการ์ตูนที่มันเข้มข้นในรูปแบบของมัน แล้วอาจารย์แกเหมือนรู้นะว่าเออแกแกเป็นคนที่ ในเรื่องราวเราเห็นเลยว่าทุกฮีโร่บางตัวจะถูกดูถูกบ่อยมากอะไรพวกนี้แต่ทุกคนจะมีความสิ่งหนึ่งคือไม่มีความ จะมีความแบบไม่ย่อท้อไม่แบบเดินหน้าต่อไป เอ่อสู่เอ่อแบบแบบที่คำพูดที่เอ่อออไมพูดประจำในตอนจบอะไรนะเออ แบบคำว่าอะไรนะ ก้าวสู่เอ่อข้างหน้าสู่อีกฟากหนึ่งของขีดจำกัดเออ เออแบบเออก็สู่อีฟ้าหนึ่งของขีดจำกัด plus ultra อะไรแบบนี้เป็นคำพูดที่ดีอะไรพวกเนี้ย คือคือคำว่าสู่อีฟ้าหนึ่งของขีดจำกัดแล้วก็ plus ultra เนี่ยมันเป็นคำพูดที่แบบอืม มันเป็นคำพูดที่ดีอ่ะผมพูดตรงเราเป็นคำพูดที่เรานึกถึง My Hero จะถึงอะไรว่าคำว่า smash อ่านึกถึงคำว่า plus ultra ทั้งสองอย่างนี้ที่แบบเราได้ยิน ผมเลยแบบอยากแนะนำเนาะผมพูดตรงคลิปเนี้ยเป็นเหมือนคลิปแนะนำให้กับทุกคนแบบอยากให้ทุกคนไปดูแล้วก็ไปซึมซับว่า My Hero มันสนุกอย่างนี้นะครับเออก็ผมแนะนำว่าก็สามารถอ่าอ่านของเอ่อมังงะได้ทาง สยามอินเตอร์คอมิกนะครับก็ไปซื้อกันได้ปัจจุบันนี้ก็น่าจะออกมาเล่มล่าสุดเล่มเท่าไหร่น่าจะไม่ได้ ยี่สิบหรือเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเยอะละ ผมอยากให้ทุกคนไปซื้อแล้วอุดหนุนนะครับเออ ก็ถ้าใครชอบก็ไปสนับสนุนทางเอ่อมังงะของสยามอินเตอร์คอมิกได้ครับหนังสือในรูปแบบรูปเล่มหรือทางอีบุ๊กของเขาก็ได้หรืออยากอ่านแบบเฮ้ยพี่ผมอยากอ่านตอนใหม่ของ My Hero เป็นยังไงครับอ่าก็สามารถไปอ่านที่มังงะพลัสได้ครับก็คือสามตอนแรกกับสามตอนใหม่ของเอ่อของมังงะพลัสนะครับก็ไป เอ่ออ่านได้ทุกวันเอ้ยไม่ได้อ่านได้แบบฟรีๆทางแอปมังงะพลัสก็ไปสนับสนุนกันเยอะครับเพราะปัจจุบันนี้เราเป็นอันดับสองของโลกแล้วนะครับในแอปมังงะพลัสเข้าไปสนับสนุนกันเยอะเราได้มีการ์ตูนที่แปลไทยอีกมากมายที่จะเข้ามานะครับแล้วก็ยังมีอีกอย่างนึงที่ผมจะพูดคุยนั่นก็คือเออ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูแบบอนิเมะก็สามารถไปดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์ทาง Netflix นะครับทั้งสี่ซีซั่นก็ไปติดตามทางนั้นได้บอกเลยว่าคุณไม่ผิดพลาดไอ้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วคุณจะสนุกกับเรื่องราวของมันแบบโอ้โห สี่ซีซั่นอ่ะผมพูดตรงทุกคนต้องมีตัวละครที่ชอบและรักแบบมากๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ The Movie ก็พูดไว้ก่อนเลยว่ามีสองภาคแล้วเหมือนกันนั่นคือ The Movie The Two Hero ก็ อ่าภาคนั้นผมก็สามารถพูดคุยได้นะครับเออแล้วก็อ่าแล้วก็ Hero Rising ก็ที่ดีมากๆบอกว่าผมผมก็ก็กราบ Netflix เลยนะครับว่าถ้า Netflix มีโอกาสช่วยซื้อสองภาคนั้นเข้า Netflix ด้วยครับผมจะดูแบบจริงใจแล้วจะมารีวิวแบบ spoil ให้ทุกคนฟังนะครับก็ประมาณนี้ละกันก็สนับสนุนทุกช่องทางของ My Hero ได้นะครับแล้วก็มา ถ้าชื่นชอบยังไงในคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรากับช่อง Vind to Go แล้วก็ถ้าผู้ชมท่านใดอยาก ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับวงการหนังเพลงการ์ตูนก็สามารถ ติดตามได้ในเพจของผมนะของพวกผมนะครับเพจโอโตคุ แก๊งสเตอร์นะครับขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณและบายครับ